เกมเฮียอะไรเนี่ย เกมอะไรเกมอะไร
ก็เกมดรีมลีกไงครับ โอ้โห
เออ
เป็นเกมที่
เตะบอล
เตะบอลนะเอ้ยไม่ใช่ เป็นเกมที่มันอีกเกมหนึ่งนะครับ จาก ค่ายอะไร
ค่ายอะไรไม่รู้ช่างแม่ง
โซกอก็คือสกอร์เป็นเกมเตะบอลนั่นเองนะครับผม
เออนั่นแหละก็เกมเตะบอลไง
ก็เกมเตะบอลไงใครว่า
ใครว่า มันไม่เกมเตะบอล
เอาครับเราก็ต่อเวลานะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ต่อเวลา
อ๋อเปิด
เอ
เสียงเราอ๋อ
อ
อะไรอ่ะ
เราจะเปิดบอลไปนะ อันนี้เราเล่นครึ่งแรกอยู่ เล่นค้างไว้
What a well-timed tackle.
ยิงไม่เข้า
Good save.
ไม่เข้าแต่คอน
โอ้ยแต่คนครับ
ไม่เข้าแต่คอน
Let's see what comes of this now. Hoisted upfield now.
เอ อ จ้า เอาไอ้สัตว์เฮ้ย สไลด์
Oh, determined challenge there.
เอ้ยไม่ ฟาวครับ
โคตรโหดเลยครับ
เพราะเราใช้โปร เอ้ย
โหอะไร
Team swap possession again.
โป ร อันนี้เราโปร
โป้หรือโป กันแน่
Well cut out.
โป
ตี
What a well-timed tackle.
ไม่เอาไม่เอา เฮ้ย
ไปแล้วครับโอ้โห
Well intercepted.
เตะให้มันทำไมเนี่ยฮะ
Well intercepted.
ฮะ มึงจะเตะให้มันทำไมเนี่ย
Narcy. Oh, determined challenge there.
หายวิ่งไปดิวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเฮ้ยวิ่งไปดิ โอ้ย
What a well-timed tackle.
ชอ อ้าว
Well cut out.
เตะให้มันทำไม
And it's half-time now.
มานี่
อ่ะ เอาเลย
เดี๋ยวผมเล่นเองนะครับเดี๋ยว
เราได้เปิด
เราได้
ไปแล้ว
เปิดไฟแล้วครับ
เฮ้ยไม่มี
Is underway.
โอ้เตะไปบางนี้โอ้เตะมันทำไมแล้ว ใครเล่าใครจะคิดทำลายต้นไม้
ยิงยิงยิง
อันนั้นมันอะไรกัน
Taken by the goalkeeper.
มันไม่เข้าอ่ะ มันไม่ถูก
ขออภัยสำหรับเสียง
เสียงที่
รบกวนลงตอนนี้หน่อยนะ ยิงไหมยิงดิ
รบกวนตอนนี้นะครับโอ้ยคอนไปแล้ว
ไอ้ ร้อง
For a good delivery.
ใครร้องไห้
อยากไม่รู้ไอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่โอ้โห เอ้ยออกนี่ครับ
เอา
ออกแล้วครับ
เปิดบอล
เราจะทำการทุ่มไม่ใช่เปิด
เออเปิดทุ่มไปเลย
ทุ่ม แล้วมันคืออะไรกันแล้วมันคืออะไรแกน เจ้าอย่าแย่งบอลของข้าเถิดนี่คือบอลของข้า
ก็สับขาหลอกก็ได้เลย เออสับขาหลอกก็ได้สับขาหลอก
ก็ไม่ได้แหละ
ครับ ยิง เฮ้ย
เอ้ย
คนโง่เลย
ชิบโล
เอ้ย
เอ้ย
Possession again.
อ่ะ เรายิงหรือยังเนี่ย
อย่าเอ้ยยิงแล้วหนึ่งลูกยิงเย้
ยิงโอ
Keeper collects that one.
้
หัวหน้าทีมเชียอะไรมันผู้ชาย
เออมันคือแวร์แลนด์สาแต่ว่า อันนี้คือเสียงภาคลาว
Like the opposition
เสียงภาคอีสาน
เออเสียงภาคอีสาน
เฮ้ย
เฮ้ย
Shoots!
โอ้โหเข้าเลย
เฮ้ยเข้าเฉย เข้าเฉย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรกันวะ
เฮ้ยเดี๋ยวดูภาพยาวก่อน
เดี๋ยว
ดูภาพยาวก่อน
โอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ
รีบไปตอนมันยิงเลย
เดี๋ยว
วุบอะไรเนี่ย
เฮ้ยแค่มันเตะไปอย่างเงี้ย
เออกูไม่มีคนหาเลย
And it's level.
มาเดี๋ยวผมแก้เกมให้
โอเคโอเค
Get them back into the game.
ช้า
เดี๋ยว
How will this team
แก้เกมเลยมันยิงต่อฮะ
the ball back?
ถ้าเราได้หนึ่งประตูนะ
With the striker.
ช้า
มันคงจะดีเลยทีเดียวนะโอเค
ใช่ตอนนี้ทีมเรากากมากเลย
เดี๋ยว
บอกแล้ว
The striker was looking forward to
เออ
เฮียอะไรเนี่ย
that.
เออมันทำไมสไลด์ทำไมน่ะ
สไลด์เล่น สไลด์เล่นไง
What a well-timed tackle. Narsingh.
เตะ
เรียบร้อ
โอ้ 2-1แล้วโอ้
ย เข้าอย่างง่ายดาย
มันทำไมยากจังเลยนะโอเค
บอกแล้วเข้าอย่างง่ายดาย
Back of the net with ease.
เข้าแล้วนะครับ
Gets the game back underway.
เราก็ประเดิมพันอันแรก
เฮ้ย
ด้วยผมนะครับ
He's won it back for his team.
คานฟูนะครับ
ขาดกูเหี้ยเลย
คานฟู
โคตรเกมเมอร์
เฟิร์สเกมเมอร์
They're appealing, but he's onside.
เฮ้ย
เอ้ยโอ้จับได้ยังไง
เฮ้ยถ้าลูกนั้น เขาแม่งคนแห่เลยนะ
<laughs> ใช่แล้วใช่แล้ว
เออจะหมดเวลาแล้วเนี่ย
มันทำไม
อ๋อ
มันทำไมก็เฮ้อเตะอัน เดี๋ยวมือประตูก็เปิดนิดนึงครับ
มือประตู
อึ๊บ
เออไป
นี่
สับเขาหลอก
สับขาหลอก อ้าว
เฮ้ย มึงจะวิ่งเลยบอลเหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้ย ทำไมวิ่งเร็วอะไรเอ้ยในที่สุดก็ชนะนะครับ
เฮ้ ย เย้
กองหลังแม่งโคตรเข้มอ่ะ
เออกองหลัง
เข้มงวดมากอ่ะโอ้โห
รั่วกองหลังรั่ว
โคตรแข็งแกร่งอ่ะโอเคครับ
มึงดู กองหน้าบวก3เดอะฟัก
เราแข่งแล้วก็ เป็นนักเตะมันทำนักเตะเราจนฟกช้ำ นะครับ
โอ้80 บาท ฮะ <laughs> หยุดไบ จบ เดี๋ยว แข่งแมตช์นี้จบแล้วว่าจะ จบคลิป
จบคลิปนะครับคือแมตช์ที่2นั่นเองนะครับผม
แมตช์ที่ 2 นี่มันมาเยือนเรานะ
And we're underway then. What can we expect here today?
เออ เจอ
And the ref has stopped play.
เอ้ย ฟรีคิกเหรอ
Let's take another look at that.
ดู ฟรีคิกเหรอฟรีคิกเหรอ ฟรีคิกเหรอเมื่อกี้โดนบอลนะอาจารย์
The snow is still coming down here.
ไม่ดีมันไม่ดี
He showed a bit too
เอ้ย
โอ้ยเดี๋ยว
much to the opposition there.
จะแย่งเหรอ
Narsingh.
เฮ้ยชนละมุนว่ะเฮ้ย
They have the ball again.
หา เรื่อง เอ็กกองกลางขึ้นมายิงดิ
ไม่ยิงหรอก ชะลอแต่
Gets the shot in. Good save by the goalkeeper.
ตัวอะไร
The referee has indicated a goal kick.
โดนกูเฉย
ไหน
บังทำเหี้ยอะไรเนี่ย ถึงว่าจะ โอ้ย
โอ้ยเราล้มตลอด
It's with the defender now.
ไม่รู้
Did well to win the ball back.
อย่ามันเตะบอลทำไมไม่บอกมึงลงมา เอ๊ะ
Oh, and dispossessed there.
อัด
อัดเราเล่นอัด
เราเล่นอัด
อ้าวไม่ไปเอาบอลเลยจาน
ไม่ไปเอาบอลวะ มันเล่นเลยบอลน่ะ
วิ่งไปไหนเนี่ยฮะ
Oh, he steps up to steal the ball.
หัวหน้าแม่ง
จะวิ่งทำหอกอะไรล่ะ
เนี่ย ทำได้
วิ่งเลยบอลทำหอกอะไร
เขาทำได้เอ้ย
He should have been. Oh, and it's saved by the goalkeeper.
ทำได้
And that will take the pressure off.
อย่าออกไม่ปล่อยให้ออกหรอก
Well intercepted.
คิดว่าจะเชียร์ออกเลย
Just inside. As a dig, he really should be hitting the target.
อ๋อ
ว่าแล้วมันต้องออก
Let's take another look at that.
เดี๋ยวยัง ไม่หมดครึ่งแรก
นำอยู่นะ แล้วก็45 นาทีแล้ว
โช
45 นาที
เฮ้ย
Oh, well timed.
ไปแล้ว บวก
Oh, well intercepted.
บุกไม่ให้บวก
Now, this could be costly.
ทำไมไม่บวกมันเลย
เฮ้ย
Well cut out.
บวกอะคูณแม่งเลย
Narsingh. Great chance here.
มันมีแต่บวก
Oh, good catch by the keeper.
โอ้ย
หารมันไม่มี คูณก็ไม่มีลบก็ไม่มี
หารได้ไหม
ไม่ได้
เอ้ย
บวกอย่างเดียว
มันบุกแล้ววะ
And he's back in possession.
มันไม่ได้บวกแล้วมันบุกแล้ว
บ
เอ้ย
วก
เป็นไรเนี่ย
They've won it back. Narsingh.
นั่นไงนั่นไง
ไปแล้วไปแล้ว
It's with the striker. That's a
เป็นไงล่ะฟาวเลยจาน
challenge. Let's have a look at that one again.
ดู
มันวิ่งตัดบอลหน้าเราอ่ะ
บุกโคตรควายเลยวะ
นั่น
เห็นไหมหลังตีนกูเลย
มันเจ็บตีนจริงๆ
บุกโคตรควายเลยวะ เฮ้ย
โอ้ แล้วมันส่งได้นะกูว่า
Smith.
เฮ้ยแม่งเมฟว่ะ
What a well-timed tackle.
ทีมนั้นแม่งเมฟว่ะ
Narsingh.
ปล่อยให้กูยิงดิ
เข้าไหม เข้าไหม เข้าไหมเข้า
He goes for
เอ้ย
ไม่ได้ครับโอ้
นาทีสุดท้าย
goal.
นาทีสุดท้าย
1-0 นาทีสุดท้ายนะครับ
ดู โคตรเทพเลย ปึ๊บเดี๋ยวเรารีมาอยู่ตรงนี้ไอ้เนี่ยโคตรโง่เลยปึ๊บ
โอ้โห ไอ้
ปล่อยบอลมา
นี่ครับคีนบอลครับเป็นการคีนบอลที่
เฮ้ยอย่ายุ่ง โคตรเทพเลย
เขาบอกว่าอย่ายุ่งเฮ้ยนี่คือบอลเกอร์เขาว่านะโอเค
มันบอกว่ายืมหน่อยดิ
นายคนนี้วิ่งมายี่
เฮ้ยไม่ให้ยืม ยิงเท้าซ้ายหรือเท้าขวา
ยิงเท้าซ้าย
เดี๋ยวผมไปดูเท้าซ้ายหรือเท้าขวาวะ
มันยิงตรงนี้ไง
เฮ้ยเดี๋ยวดูกันดิ
ยิงซับไปเลย
ฟึบเข้าเส้นแล้วเรามันก็ยิง
ดู ดู
เท้าซ้าย
เท้าซ้าย
ก้อยก้อย
ก้อย
แฮ
มัน่ปั่นชิปไปอย่างนี้อ่ะโอ้โห
เออมันปั่นฟึบ
So the
ปึ๊บ
มา
first goal today, great work
นาทีสุดท้ายแล้วมันจะหมดแล้วทีนี้
หมดแล้ว
นาน
45 minutes, it's half time.
โอเค
มีโฟครับ
Here we go then, the second half, another 45 minutes to enjoy.
เรามาครึ่ง สองนะครับ
Looks like the opposition are small time to get back into the game.
ส่งบอลเรียบร้อย ส่งบอลเรียบร้อยเหรอ
Oh, determined challenge there.
เอ้ยซีเมนซีเมน ซีเมน
Nice work there.
อ๋อปูนซีเมนซีเมน
Not going easy on the opposition today.
เฮียอะไรเกมเตะ
They're hungry for more.
บอลไม่ใช่ปูนซีเม
They have the ball again.
น
And he shoots.
เฮ้ยอ้าว
Needed a bit more composure to get that shot on target.
โอเคครับ ต่อครับต่อ โอ้โห โอ้โห เทพ
Cut it back inside.
อะไร เดี๋ยว วิ่งตัดบอลไม่ได้ ฟรีคิกเลยครับ
A free kick.
จังหวะนี้ฟรีคิก น่าจะได้นะโอเค ซีเมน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 เหรอ จะซีเมนทำไมล่ะไม่ใช่ปูนซีเมนอ่ะโอ้โห
เฮ้ย ทุย เฮ้ยกองหน้า
เดี๋ยว
Nifty bit of footwork.
ขึ้นไปเรื่อยๆโอ้โห
What a well-timed tackle.
แล้วมันก็ตัดได้ว่ะโอเคโอ เค
Oh, he did really well there.
ไม่เป็นไร
อึดชิบ เราจะทะลุไปครับ
กองหน้า
ทะลุไปครับ
ตอนนี้มันใช้ไม่ได้เลย เอา
ขาอ่อนแล้วไงวะ อ้าว
Well-timed and good defending. Good interception.
ยังไม่ชิปครับ
Strikers gets the shot in.
โอ้
That's well off target.
ย
No card
ยิงได้
from the referee.
ลูก
ยิงได้สักหนึ่งลูกนะโอเค อ้าวเตะอัดหลังเขา เอ้นี่ ล้ำหน้าไม่รู้นะโอเค
ไม่ทำ
ไม่ล้ำว่ะ
ยิง
ยิงแล้วครับโอ้โห
เอ้ย
เข้าไปแล้ว 2-0 ครับ
กองไหนแม่งยิงวะ
ตบมือแปะโอเค
เบอร์ 15ยิง เบอร์15ยิง
นี่ครับ
กองไหนแม่งขึ้นมายิงวะ
เขามาอย่างนี้เลยครับ เบอร์15ยิงครับเขาก็สับบอลอยู่ดีๆนะ นี่ครับ
เราสูงก็ได้ไหมครับ
ก็สูงไม่ได้เท้าสูงอ่ะ
มา
ดูฮะ ดูครับ
ยิงขวา
ยิงตึ๊บไปเลย
ขวา
อะไรเนี่ยมันเป็นเหี้ยอะไรทำไมไม่ถึง
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
มันเต้นนะเมื่อกี้
ไหนไหน
เนี่ยมันเต้นอึ๊บอย่างเงี้ย
โอเคโอเคไหนรีดู
มาดูมันเต้น
โอบาดกำนำสาย
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
เขาคิดว่าเขาจะประคองลูกได้อะโอเค
เนี่ยมันคิดว่าแบบนี้
เรา นี่มันคือคู่ต่อสู้ครับ
ไม่มันกำลังจะใช้
พลังขึ้นโต
ใช่ ลูกตีนปะหาปะไร
ดูครับ เขาเตะไป มันมีแต่ใช้พลังขึ้นเต่าอย่างเดียวครับ พลังขึ้นเต่า มันก็ฮามากนะโอเคครับ
It's 2-0. And we're back underway, but how will this team respond?
เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ที่จิตเลย
ใจเย็นอะไรเหรอ
มันก็จะหมด เวลาแล้วใช่
That's great determination.
ใช่ใช่
Narcy.
เอ้ยจะส่งไปไหน
ใช่แล้วส่งไปนี่ไง
เราไม่บอก ยิงสิครับรออะไร
ยิงสิครับรออะไรบอกแล้วมันต้องยิงได
เอ้ ย เบอร์ 15ยิงใช่ไหม
้ ไหนไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูกัน
ดูคลิป
ก็น่าจะเบอร์15นะโอเค นี่ครับ
เลยให้เบอร์15
ใช่นั่นไงนั่นไง นี่เบอร์15เขายิงนะครับ
เขาตัดไป2ลูกเลย
<laughs> เขานี่โหดชิบหายเลยนะครับ โหดเชี่ยๆเลยนะโอเคเขาสับไปครับมือประตูโกจะทำยังไงครับ
สับ
มือประตูโก
ไม่มันกำลังจะกระโดดเลยมันเป็นซูเปอร์ฮีโร่
อ๋อกำลังจะกระโดดอ๋อรู้แล้ว
เนี่ยมันทำแบบนี้
รู้แล้วซุปเปอร์ไซย่าไง
เออ
เขากำลังจะกระโดดยังไงก็ไม่รู้ครับ
มันกำลังจะล้มนี่หว่า
กำลังจะล้มนี่โอ้โห เขาก็เตะไปอย่างดีๆครับดูครับ ก็ล้มหงายป่างอ่างแล้วครับไหนอ่ะ ช่วยกันด้วยข้าจมน้ำ
<laughs>
<laughs> เนี่ยคุณช่วยกันด้วยข้าแหวกว่ายในนาทีไม่เป็น
รถจะมาทำเฮียอะไร
<laughs> ช่วยกันด้วยเรือช่วยกันด้วยมันว่ายน้ำนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อ แล้วก็บอลก็มันเด้นเข้านี่ออกมาอีกแล้ว
เฮ้ยมันเข้าไหม
ก็เข้าดิเข้าทางนี้
เฮ้ยเดี๋ยวดูรีเพย์แป๊บ
เดี๋ยวให้ดู ยังไงครับตีโอ้
เอ้ย เฮ้ยมันไม่เข้าวะเนี่ย
เข้าไปแต่มันเด้ง ออกอ่ะโอ้โห
It's becoming a bit embarrassing for the opposition here.
มันเข้าแล้ว มันเด้งออก
Yet another goal for this brilliant player.
มาโอ้โห เดี๋ยว
เอ้ย
โอ้สไลด์บอลไม่เป็นไรครับ
Well intercepted.
อ๋อ
มองใครมาทำเฮีย
That's a pointless
อะไ
เฮ้ยฟาวเห
challenge. They will not like it
รอ
รฟาวเหรอ
hurt. Did he get the ball though?
จริงๆอ่ะ เอ้ยอะไร 1 นาที
ฟรีคิกโอเคไม่เป็นไรอีกได้อีก1 นาที
โอเคไม่เป็นไร3-0นะ
ไม่เป็นไรหรอกเราจะไม่ให้มันเข้า
Oh, well intercepted.
เพราะมันไม่ใช่คนด
มันจะยิงเราเข้าลูกหนึ่งี มันจะยิงเราเข้าลูกหนึ่ง โอเคกูว่าแล้ว
ว่าแล้วไม่เป็นไรเราได้ 3-1 แล้วไม่ต้องกดดันไปนะ
Manager will rightly pleased efforts for the goal. Let's hope goals are flying in here.
ครับ
เราได้หนึ่งมันได้
And they'll be chuffed with adding
3
โอเคแตกต่างกัน
another. And this exciting game unfortunately comes to an
มาก
แม่เราได้1
end.
มันได้ 3
Until next time, it's goodbye.
โอ้โห ก็การแข่งขัน
นี้เราชนะ
แมตช์นี้เราชนะนะครับ เป็นการจบคลิปอย่างสวยงามก็คือ 3-1 แล้วก็การใช้พลังขึ้นเต่านะครับ มันไม่ดีนะครับ ตอนที่ใช้ลงบนสนาม
เราขอจบคลิปเพียง
เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอกราบสวัสดี ครับ